สวัสดีค่ะคุณพี่คะค่ะก็อันดับแรกเลยก็อยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงว่าคุณพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรค่ะ
ค่ะพี่ชื่อคนึงนิดนะคะ
ค่ะ
คนึงนิดมณีนะคะอยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
อืมค่ะอยู่กรุงเทพใกล้ๆนี่เองค่ะ
อายุ 50แล้ว
อ๋อค่ะอุ๊ยยังสาวๆอยู่เลยแล้วคุณพี่ขาตอนที่มาทานในตัว NV7 ตอนแรกเลยไม่ทราบว่ามีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างคะ
พี่มีอาชีพทำอาหารนะคะ
อืม
ทำอาหารเป็น เหมือนผู้ประกอบอาหารเนี่ยนะคะเหมือนเชฟอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนเชฟค่ะ
ทีนี้เราต้องใช้มือเยอะมากคือแบบ
ค่ะ
ใช้มือในการหั่นอะไรอย่างเงี้ยทำตลอดตลอดเนี้ยค่ะอยู่ๆวันหนึ่งมันก็ปวด เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วก็สุดท้ายมันก็ปวดมากเลยเราก็ไปหาหมอทีนี้คุณหมอก็บอกว่าอ๋อเป็นนิ้วล็อกเราบอกอุ้ยเราไม่รู้ว่านิ้วล็อกคืออะไรคือปรากฏว่าหมอก็บอกว่ามันต้องผ่าแล้วนะฉีดยาก็ไม่หายทีนี้พี่ก็ไม่อยากผ่าหรอกค่ะ
ค่ะ
คือพี่ไม่ต้องการผ่าเลยพี่ก็กลัวอุ้ยต้องผ่าตัดเลยเหรอพี่ก็เลยเข้าไปดูหาน่ะแล้วก็หาจนเจอที่นะคะ
ค่ะอา
เออแล้วก็ลองเข้าไปซื้อเนาะเราดูแล้วอ่านแล้วก็เออ น่าจะ คนอื่นเขายังหายอ่ะพี่ก็เลยลองเข้ามาตอนแรกก็ไม่เชื่อนะว่าจะหายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มันปวดทั้งวันเลย
ค่ะ
แล้วก็งอมันแข็งอะค่ะ
ค่ะมันจะ
เช้ามาก็คือต้องจับกด ลงไปจะหั่นเงี้ยต้องใช้มีดเงี้ย
อาค่ะ
หั่นไม่ได้ พอเราเริ่มทานน้องก็แนะนำดีน้องก็บอกว่าค่ะตอนแรกจะ
ค่ะ
ให้หักครึ่งเม็ดก่อนนะอะไรแบบเนี้ย
ค่ะอืม
พอเราก็ทำตามที่น้องแนะนำเนาะ ก็เป็นไปตามที่เขาบอกจริงอะค่ะคือตอนแรกมันจะตึงไปอาจจะปรับสภาพอย่างที่น้องว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะคือแบบงงมากเอ้า
ค่ะ
ทำไมมันดีขึ้นแล้วทำไมเหมือนมันนิ่มลงอะค่ะ
อืมอา
นิ่มลงแล้วก็งอได้แล้วจากที่งอไม่ได้เลยอะ
ค่ะอืม
ก็งอนะพอหายตึงไปเนี่ยมันเริ่มนิ่มขึ้นอะไรอุ้ยทำไมเราขยับได้มันไม่ดังก๊อกแก๊กแล้วนะที่แรกดังนะตอนนี้ไม่ดังแล้วแปลกมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วอุ๊ยโล่งเลยใช่ไหมคะ
แรกมันจะ ไม่ดังแล้วค่ะไม่ดังนานแล้วตั้งแต่กิน
อุ๊ย อุ๊ยเยี่ยมเลยค่ะ
ได้ประมาณ
อืมค่ะแล้วมันหายไปหมดเลยไหมหรือว่ายังปวดๆอยู่บ้างตอนแรกๆเลย
ไม่ค่ะไม่ปวดแล้วไอ้ปวดยังไม่ปวดเลย
ไม่ อืมค่ะอืมโอเค
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ เหมือนแบบพี่ชอบเป็นตะคริวกลางคืนพี่คิดไปเองเปล่าไม่รู้
อืม
พี่เป็นตะคริวเพราะว่าพี่ต้องยืนเนี่ยค่ะทำงานเกี่ยวกับต้องยืนเนี่ยทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอา ค่ะ ยืนนานอืมค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากที่เรากินไปได้เดือนสองเดือนอ่ะพี่ไม่ค่อยเป็นตะคริว
อื ม
ตอนกลางคืนอ่ะพี่ไม่เป็นพี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าแล้วก็ถามน้องเหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวกับระบบเลือดเราหรือเปล่าที่ว่ากินเข้าไปแล้วมันไปช่วยตัวอื่นด้วยมันไม่ใช่ช่วยแต่นิ้วที่เราดีขึ้นอะไรเงี้ยคือเราใช้แทบจะใช้ชีวิตปัจจุบันได้มากขึ้นแบบ80-90%นะมันปกติอะได้ไงไม่รู้ว่าก็ยังแปลกใจว่าเราไม่ต้องผ่าตัด
อืม ใช่ ค่ะ <chuckles> อืมค่ะก็แล้ว
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะแล้วมีการไปคุยกับคุณหมอแบบว่าตอนแรกมีไปหาคุณหมอคุณหมอบอกต้องผ่าตัดใช่ไหมคะแล้วพอดีขึ้นได้มีการแบบไป follow up ไหมมีการไปหาคุณหมออีกรอบไหมคะ
เออไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยเพราะว่ามันดีขึ้นอ่ะเราหมอตอนแรกนัดติดต่อกันนะคะ
<chuckles> มันดีขึ้นแล้ว
ให้ยามาคุณหมอก็บอกว่ายานี่มันก็แค่ชั่วคราวนะต้องผ่าแต่ทีนี้พอพี่ไปถามเพื่อนที่เขาเป็นอยู่เพื่อนบอกว่าผ่าแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อ่ะเราก็อ้าวแล้วนี้เราจะผ่าทำไมใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อนเพื่อนที่พอรู้จักเนี่ยสองสามคนก็ว่าอย่างนั้นว่าผ่าแล้วเนี่ยมันกลับมาเป็นได้อะค่ะพี่ก็งงมากว่าถ้ากลับมาเป็นได้อาจจะเป็นต่อที่นิ้วชี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืมหมายถึงว่า
ก็คือดูแล้ว
ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นเขาผ่ามาแล้วคือเพื่อนอะผ่าแล้ว
ค่ะ
พี่ก็เลยโอ้ไม่เอาแล้วคือแบบ
อืม
มาเจอที่เนี่ยก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ
อืม
เรามาแบบว่ามาเจอเข้าไปดู Google นะคะ
มา เออมาถูกทางใช่ไหมคะอา
แล้วก็เจอแล้วก็เออ อืม
โอ้ยินดีด้วยมาก
ถ้าเทียบแล้วมันก็กับที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดมันก็ถูกกว่าเนาะพูดถึงแล้ว
<chuckles> มันก็คุ้มกว่าใช่ค่ะ
เราไม่ต้องเจ็บตัว
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่คุณพี่พูดเลยคือถูกต้องทั้งหมดเลยในตัวสารอาหารตัวเนี้ยค่ะเขาจะช่วยตั้งแต่ระบบเลือดของคุณพี่เลยก็เลยจะเห็นว่าพอเลือดอะค่ะมันไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณส่วนต่างๆในร่างกายได้เพียงพออย่างเช่นว่าถ้าเราใช้มือเยอะใช่ไหมคะคือเลือดมันจะทำงานบริเวณส่วนนี้เยอะมันต้องส่งไปที่ทำงานเยอะใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เลือดมันเลี้ยงบริเวณส่วนมือส่วนข้อต่างๆไม่พอแต่พอเห็นว่าเลือดมันมีสารอาหารได้รับเข้าไปในการซ่อมแซมฟื้นฟูมากขึ้นมือมันก็จะกลับมาทำงานได้คล่องขึ้นแล้วก็ได้ของแถมคือเวลายืนนานๆไม่ค่อยเป็นตะคริวใช่ไหมคะคือหายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แสดงว่าระบบเลือดค่ะมันมีการซ่อมแซมฟื้นฟูการไหลเวียนอะมันทำงานได้ดีขึ้นแล้วจริงๆก็เลยมือก็เบาด้วยตะคริวก็ไม่เป็นอีกเลยอันนี้ถือว่าระบบเลือด
ใช่ ใช่พี่ก็งงว่าทำไมพี่ไม่เป็นตะคริวแล้วหลังจากที่พี่ทานในนี้ไปได้ประมาณสักเดือนกว่าๆเนาะ
<chuckles> อ๋อค่ะ
เดือนสองเดือนหน้าแล้ว
อืม
เออมันไม่เป็นอ่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ปกติเนี่ยเราเป็นตลอดเลยแบบ
ใช่เพราะว่ามันไปดูแลตั้งแต่แบบว่าสาเหตุของการเกิดเลยการไหลเวียนของระบบเลือดข้อต่อเส้นเอ็นมันก็ได้รับสารอาหารที่เพียงพอมันก็เลยใช้งานได้คล่องขึ้นตอนนี้คือตอนแรกๆนี่คือเป็นที่นิ้วโป้งนิ้วเดียวไหมคะหรือว่าเป็นที่นิ้วไหนบ้าง
ดีขึ้นเหมือนเดิม เป็นที่นิ้วโป้งเลยค่ะนวดจน ไปนวดตอนแรกไปนวดก่อนเขียวไปหมดเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
นวดเขียวไปหมดเลยตอนนี้ยังไม่ได้มาทานยานี้นะ
อืม ค่ะมีไปนวดมาก่อนอืมแต่ก็มันก็บรรเทาใช่ไหมคะแต่ไม่ได้โล่งใช่ไหมคะ
อืม ที่มาเปิด ค่ะ
มันแบบว่าบรรเทาขึ้นไหมมันแบบโล่งขึ้นไหมคะมันโล่งเท่านี้ไหมตอนไปนวด
ปวดกว่าเดิมอีกค่ะ
อ๋อ
บอบช้ำมาก
<chuckles> มัน
ไม่เลย
ไม่ใช่ไหม
ตรงนะว่าเป็นอ่ะอย่าไปต้องไปนวดหรอกค่ะ ซื้อยานี้กินไปบรรเทาดีกว่าเพราะว่าการนวดเนี่ยโอ้โห
โอ๊ย
เราต้องไปกินยาแก้ปวดมันตอนนั้นอาจจะชาเหมือนว่าหายปวดไปแต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมค่ะ
คือไม่ช่วยบอกเลยพี่ไม่ได้อวย อาหารเสริมอันนี้นะคือว่ามันดีจริงๆนะ
อืมอุ๊ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
พี่ก็เลยว่าจะแนะนำให้ใครที่ว่าเป็นเนี่ยให้กินเถอะมันก็ไม่ได้ถ้าเทียบกับคุณภาพไม่ได้แพง
ค่ะอุ๊ยขอบพระคุณค่ะ แล้วได้ของแถมเพิ่มมาอีกเนาะระบบเลือดอะไรต่างๆก็ดีขึ้นด้วย ตอนนี้คุณพี่ทานอยู่วันละกี่เม็ดคะ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลย ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยค่ะวันละ2 เม็ด
วันละ2เม็ดอา
ตื่นมาพี่ก็ทานก่อนเลย
ถูกต้อง
ตื่นมาทานเลย
ค่ะโอ๊ยดีมากๆเลยก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นไปหมดเลยทั้งเรื่องแบบมามือด้วยแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะก็ที่บอกว่าเป็นตะคริวเนาะก็ดีขึ้นในส่วนนี้ด้วยโอ้ยินดีด้วยค่ะเยี่ยมมากๆเลยก็เหมือนได้มือใหม่เลยเหมือนได้นิ้วใหม่เลย
ใช่ใช่
อืมโอเค
เนี่ยคือปกติแล้วอะ
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ
คือปกติคือปกติไม่ได้แบบว่าไม่ต้องมาแบบซักผ้าได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะจับผ้ากำไม่ได้อะค่ะ
อ๋อค่ะคือใช้งานได้ อืมค่ะโอ้ย
คือกำไม่ได้นี่มันแข็งมาก
ยินดีด้วยมากๆเลย
แล้วก็ การปวดนี่มันไม่ปวดนะตอนแรกอะปวดมากเลย
ไม่มีแล้ว ค่ะ
ตอนนี้คืออาการปวดหาย
อืมค่ะดีขึ้นแล้วอาการปวดก็ไม่มีโล่งขึ้นก็สุดท้ายนี้อะค่ะหนูก็อยากจะให้คุณพี่ฝากความประทับใจนิดหนึ่งค่ะว่าในตัว NV7 ทานไปแล้วรู้สึกดีขึ้นยังไงบ้างหรือว่ามีส่วนไหนที่อยากบอกสำหรับคนที่แบบมีอาการนิ้วล็อกหรือว่าปวดมือคล้ายๆกับคุณพี่มีส่วนไหนที่อยากบอกบ้างไหมคะ
อยากบอกว่าจริงๆแล้วอาหารเสริม NV7 เนี่ยมัน ไม่น่าเชื่อว่า จะทำให้เราหายได้อะ
ค่ะ
จากที่เราต้องผ่าตัดแล้วอะค่ะถ้าใคร ที่เป็นอะอย่าเพิ่งไปผ่าหรืออะไรเลยอะค่ะค่าใช้จ่ายก็สูงถ้าเรามาทานนี้แล้วเราก็ปรับสภาพไปอะไม่กี่เดือนก็ดีขึ้นนะคะแล้วมันก็ส่งผล
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องตะคริวที่นี่เป็นประจำเลยค่ะ
อืม
หาย
อืมค่ะ
ไม่เป็น
อืม
พี่ก็เลยบอกว่า ใครจะเป็นอะไรเงี้ยให้ศึกษาทาง อาหารเสริมดูเปิดใจอะเปิดใจดูว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคือบางคนเนี่ยกินเดี๋ยวจะเป็นไตเป็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวกันไปอย่างนั้นนะคะแต่พี่ว่าไม่ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้มีอาการเป็นอะไรพี่ก็ไปตรวจโรคประจำก็ไม่เป็น
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ
ดีดีต้องขอบคุณ
ผล โอ๊ย
อาหารเสริม NV7 มากๆเลยที่ทำให้เราอะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
โอ้ยยินดีมากๆเลยค่ะ
จากที่ มันกลายเป็นความแบบรำคาญแล้วปวดไม่อยากจะคุยกับใครตอนนี้มันปกติไปโดยเราไม่รู้ตัวเลยอ้าวเราหายแล้วเหรอเนี่ย
<chuckles> ได้
อะไรแบบนั้น
แบบเมื่อก่อนปวดจนแบบไม่สบายตัวหงุดหงิดอึดอัดไปหมดใช่ไหมคะ
โอ้ ไม่อยากทำอะไรไม่ได้ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะแบบไม่อยากไปทำงานแล้วอะไรเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะอืม
เขียนหนังสือก็ไม่ได้อะค่ะจับปากกาไม่ได้
อืมค่ะ
ตอนเนี้ยเราจับปากกาเซ็นชื่อได้แล้วนะจากที่เราอะจับปากกาไม่ได้ต้องจับนิ้วเรากดลงไปนะคะซึ่งเราก็ต้องเขียนหนังสือด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ลำบาก อืมอืมค่ะ
เขียน เยอะด้วย ใช้มือเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
ก็ ถ้าหากว่าใครเป็นเนี่ยให้ทานเลยค่ะไม่ผิดหวัง
อุ๊ย
จริงๆดีมาก
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบพระคุณที่ไว้วางใจในตัว NV7 ด้วยก็หนูก็ขออวยพรให้คุณพี่นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆอย่างทุกๆด้านเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้เดี๋ยวยังไงก็หนูจะคอยติดตามอาการเรื่อยๆนะคะถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดเลยก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีมากๆค่ะวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณพี่ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว NV7 กันนะคะ NV7 ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ